นี่หอยม่วงเธอเคยเห็นบ่หอยม่วงนี่เห็นบ่มันเป็นสีม่วงๆ
ลองดูปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งมันต้องจัดแล้วบ่
เออปีหนึ่งมีครั้ง
<laughs> ลุงโอนได้ไหมคะเนี่ยอุ้ยมันเหี่ยว
ได้ครับ
อย่าเหี่ยวใส่ฉัน
ได้ครับ
อุ้ยนั่นนี่เธอเดี๋ยวเบิ่งปากมันนี่นี่นี่เธอเบิ่ง
ปากครับ
เฮ้ย
ก็เหมือนพวกเนี้ยที่เขาอ้าปากเขาดูดน้ำเขาอ้า
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่เดี๋ยวมันอ้าปากเบิ่งนะฉันสิจับมันเบิ่ง
เขาจะพ่น
อุ้ย อุ้ยมันหูบ
<laughs>
หนูรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแลบลิ้นเอาหนูเอาโลนึงค่ะ
ได้ ลอง
ลองดูโลนึงก่อน
ลองดูลอง
ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งเหรอคะเขาหากันยังไงคะลุง
ใช่ครับ อันนี้ต้องน้ำต้องลงไกลจริงๆ
ลึกเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
หอยม่วงครับ
หอยม่วงมันต้องลองมันต้องโดน
ลองดูครับ
นี่เธอมันเป็นสีม่วงๆแหมหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
อ่า หนึ่งปีมีหนึ่ง
คือต้องกินแล้ว <laughs> คือต้องลองเธอผู้ใดเคยกินแน่
นั่นแหละ อ่าลองดูลองดู
ผู้ใดเคยกินแน่รสชาติเป็นไงคอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวฉันสิเอาไปนึ่งมึงเอาไปนึ่งใช่ไหมคะลุง
ครับผม
อ๋อ
หนึ่ง
นี่เห็นบ่
แล้ว
ช่วงเทศกาลนี่มันสิมีนี่ตอนฉันอยู่โรงงานฉันก็เคยไปงมเด้อเธอเนี่ยนี่สิเอานี่ไปน้ำไปผัดให้ปัวกินนี่เห็นบ่หอยตลับอันนี้เรียกหอยตลับเนาะ
อันนี้หอยกระปุกครับ
อะไรนะคะ
หอยกระปุก
อ๋อหอยกระปุกเออหอยกระปุก
อันนั้นมันทะเลเดียวกันแต่เพียงแต่คนละสายพันธุ์
นี่ อ๋อคนละสายพันธุ์เนื้อมันเป็นไงคะลุงอันเนี้ย
ครับ อันนี้เนื้อจะเหมือนแบบ คือยังไงอะออกสีขาวอะสุกแล้วนะ
มันจะกรึบกรึบไหมอ่ะ
ใช่ออกกึบ
อ๋อออกกรึบกรึบใช่ไหม
ลองดูลองดูแล้วจะถามหาผม
เหรอ
ไว้เจอผมไว้เจอผมแถวนี้ว่าอ้าวลุงมีอีกเปล่า <laughs> มันหายากอยู่
ใช่ไหม <laughs> ไปไปฉันสิไปเฮ็ดสู้กินเถอะ
ใช่